ขอไปดูเหตุการณ์เรื่องตำรวจคลั่งหน่อยนะครับเมื่อวานนี้สิบตำรวจเอกชวนินเนี่ยนะฮะเป็นผบงูผบหมู่งานปราบปรามสภ.ชะอวดที่นครศรีธรรมราชใช้อาวุธมีดเนี่ยนะฮะไล่แทงคุณวิจิตราจนกระทั่งเธอเสียชีวิตและนอกจากนี้ยังมีคนที่ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายขอตัดภาพย้อนกลับไปดูที่เหตุการณ์สักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะเพราะว่าตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยอันนี้คือตอนแทงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือจากภาพที่จะได้ยินแค่เสียงกรี๊ดก็คือทางด้านของคุณวิจิตราใช่ไหม
ค่ะ น่าจะเป็นตอนที่ไล่แทง ค่ะ
ตอนที่โดนทำร้ายเนี่ยนะฮะและนอกจากนี้
ค่ะ
ภาพอื่นๆ
ก็จะมีภาพตอนที่ทางด้านคุณวิจิตรากับทางด้านคุณประภาเนี่ยขี่มา
นี่อันนี้คือตอนข้าง ครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยภาพในที่เกิดเหตุและที่คุมตัวตำรวจเนี่ยนะฮะหลังจากเกิดเรื่องแล้วเนี่ยสามารถควบคุมตัวตำรวจได้ถูกไหมฮะ
ใช่
โดยตำรวจนายนี้ถูกดำเนินคดีก็คือเรื่องข้อหาพยายามฆ่าและฆ่าผู้อื่นเนี่ยนะฮะท่ามกลางญาติๆที่จะลุมประชาทัณฑ์เมื่อวานนี้เราได้นำเสนอไปแล้วนะฮะเดี๋ยวลองย้อนภาพตอนญาติจะประชาทัณฑ์หน่อยเนี่ยนะฮะ จะเห็นว่าญาติๆเองเนี่ยโกรธแค้นมาก โดยเบื้องต้นเนี่ยวันนี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ ล่าสุดเราเดินทางไปที่งานศพของคุณวิจิตราครับคุณผู้ชมครับที่วัดศาลาบางปูนะฮะวันนี้ที่นครศรีธรรมราชปรากฏว่าวันนี้ญาติๆเองต่างพากันร่ำไห้โดยเฉพาะลูกสาวของคนตายครับเดินทางมาจากสิงคโปร์บรรยากาศงานศพนะฮะลูกๆเองเนี่ยต่างพากันกอดคอกันร้องไห้ และเบื้องต้นเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณสุมนทา โดยทางด้านน้องรัตนัยเนี่ยนะฮะ ไปคุยกับคุณสุมนทาแย้มเยื้อน นี่คือลูกๆที่แบบตกใจ
ค่ะ
ขณะที่วันนี้คุณสุมนทาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังคือเขาเป็นผู้หญิงรักผู้หญิง
ใช่
แล้ววันนี้คุณสุมนทาส่งรูปถ่ายให้ดูฮะเป็นรูปที่เขาเคยถ่ายรูปคู่กับคนตายคุณสุมนทาเนี่ยเปิดเผยกับทางช่องแปดภาพที่เขาถ่ายคู่กันครับ นี่ฮะเขาบอกจริงเขาเตรียมจะแต่งงานเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเนี่ยก็คือเขาเตรียมจะแต่งงานหลังจากนี้นะคะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่ามาเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นซะก่อนเนี่ยนะคะ
โดยเห็นบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับตัวเองเนี่ยคบหากับคนตายมาสิบห้าปีโดยคนตายนิสัยดีนะครับไม่เคยมีพิษมีภัยกับใครตัวเองคุยกันว่าปีหน้าจะจดทะเบียนสมรสเพราะตอนนี้กำลังรอเรื่องพรบสมรสเท่าเทียมซึ่งถ้าปีหน้าได้ใช้ทุกอย่างวางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วแต่ก็ไม่นึกว่าอยู่ๆจะมาถูกตำรวจคลั่งฆ่าตายแบบนี้ขอให้ดวงวิญญาณของแฟนสาวจงไปสู่สุคติส่วนตำรวจที่ก่อเหตุก็ขอให้ได้รับกรรมกับผลที่ตัวเองได้ทำเอาไว้
มาเลย
คุณพี่ครับอันนี้คือ หลังจากเกิดเหตุทางครอบครัวของผู้ก่อเหตุมีติดต่อมาพูดคุยหรือมาขอโทษกับทางเราบ้างไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีไม่ได้โทรมาหรือไม่ติดต่ออะไรมาเลยค่ะ
อืมถ้าเขาติดต่อมาหรืออยากจะมาขอขมาเรายินดีไหมพี่
ยินดีค่ะยินดีเราไม่ได้ว่าเออมันคนละส่วนกันนะ
อืม
ไม่ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่เขา
อืม
มันเป็นเพราะลูกเขาไม่ใช่พ่อแม่เขาอยากให้พ่อแม่เขามาขอโทษเหมือนกัน
อืม
ใช่ใช่
เพราะทางครับเพราะทางเราก็ไม่ได้แบบติดใจอะไรทางนั้นอยู่แล้ว
ใช่เพราะเราไม่ได้ติดใจพ่อแม่เขาที่ติดใจคือติดใจลูกเขา พ่อแม่เขาไม่ได้มารับรู้ไม่ได้มาร่วมทำด้วยไม่ได้เกี่ยวกัน
ครับอย่างพี่เองเนี่ยจากคำคำอ่าให้การหรือข้อมูลของผู้ต้องหาก็ตามที่ว่าเขาบอกว่าเขาป่วยเขาซึมเศร้าด้วยเป็นจิตเวชด้วยอันนี้เราเองเรามองว่ายังไงบ้างพี่
ตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อ
อืม
เพราะพี่คิดว่ามันไม่น่าจะใช่ขนาดนั้นที่ทำกับ
อืม
แฟนของพี่ได้ขนาดนั้นนะ
อืม
ร่วมกัน มันมันรับไม่ได้
อืม
การกระทำของเขามันรุนแรงเกินไป
อืม
ใช่ไหมมันไม่ใช่คนธรรมดาที่มาทำถึงขนาดนั้น
ครับ
ไม่ใช่คนรู้จักหรือว่าเคยทะเลาะวิวาทอะไรกันมาก่อน
อืมแต่ถ้าเขาเป็นจิตเวชจริงๆก็คือมีใบยืนยันแล้วแหละเราเองเรามองเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างพี่กับคนที่ป่วยจิตเวชแล้วก็ทำงานมาแบบ
ใช่
หลายเดือนหลายปีแล้ว
ใช่ถ้าว่าเป็นจิตเวชทำไมถึงได้ทำทำงานเป็นตำรวจ
อืม
ใช่ไหม
อืม
เออ มุมมองเราก็ถ้าถ้าเป็นคุณป่วยจิตเวชจริงทำไมคุณไม่อยู่รักษา
อืม
คุณไม่ลาออกจากตำรวจคุณมาเป็น
ชมครับเอออันนี้น่าสนใจฮะที่ทางแฟนสาวเขาพูดบอกว่าอ้างว่าเมาเหล้าแต่เวลาตรวจเนี่ยมันไม่เกินกว่ากฎหมายกำหนดแค่สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า ค่ะ
และประเด็นคือถ้าป่วยจิตเวชแล้วเองเป็นตำรวจได้ยังไง
อืม
คำถามคือมันปล่อยได้ยังไงจนกระทั่งมาฆ่าคนตายอีกคนหนึ่งที่บาดเจ็บนะครับคุณผู้ชมฮะขอตัดภาพไปที่วันนี้ผู้การนครพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลไปเยี่ยมนะฮะลองเปิดภาพสักนิดนี่ฮะอีกคนหนึ่งใช่ไหมที่โดนแทงเหมือนกัน
ก็คือคุณยายประภาค่ะ อายุ หกสิบเก้า ปี ซึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกับทางด้านผู้ตายคุณวิจิตรามา
โอ้โหบ้าจริงเลย
เนี่ยก็บาดเจ็บสาหัสค่ะ
นี่ฮะแล้วไล่แทงคนไปมั่วซั่วไปหมดเลย
อืม
อ่ะคุณผู้ชมครับอีกคู่หนึ่งก็เลยไม่ได้แต่งงานนะฮะ อีกท่านหนึ่งก็บาดเจ็บสาหัส